นิสสันอเมร่าสปอร์ตเทคคันนี้นะลูกค้าบอกเลยว่า เห็นในเนี้ย สวยจริงๆ สวยจริงๆ คันนี้สวยมาก บอกเลยสวยมากแล้วผ่อนไม่แรง ผ่อนไม่แรง คันนี้ผ่อนอยู่แค่ประมาณ 6,000 กว่าบาท ได้ปี 2018 6,000 กว่าบาทเนี่ยลูกค้าตลอดสัญญาแล้วนะ รวมประกันชีวิตแล้วอะไรแล้วเนี่ยอยู่ที่ 6,000 กว่าบาท เป็นสีเทาปี 2018 ลูกค้า ปี 2018 ผ่อนสบายๆอีกเช่นเคย ลูกค้ารายได้เท่าไหร่ซื้อได้ หนูบอกเลยคันนี้เริ่มต้นที่ 12,000 ลูกค้ามีรายได้ 12,000 ก็ซื้อได้ พ่อค้าแม่ค้าที่มีการเดินบัญชี หรือไม่มีเดินบัญชีก็ได้ แต่มีหน้าร้านที่ชัดเจน ซื้อได้เช่นกันบอกเลยว่าได้ทุกอาชีพจริง ๆ ถ้าข้างนอกสวยแล้วข้างในจะไม่สวยไม่ได้ บอกเลยว่าคันนี้ข้างในจะไม่สวยไม่ได้ มันต้องแจ่มพอๆกันหนูบอกเลย ดูลูกค้า และก็กอไม้เราไม่กอแน่นอนลูกค้าเราขายตามจริงทุกอย่างนะคะ เราขายตามจริงทุกอย่าง รถบางคันเนี่ยมีโดนแก้มาสักนิดนึงเราก็ให้ลูกค้าดูเลยว่าลูกค้าโดนมานะ แต่ว่าเดี๋ยวเราเก็บให้ เดี๋ยวเราเก็บให้เพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกังวลเลย ไปค่อยๆดูวนๆไปนะลูกค้า คันนี้สวยยันแม็กดีกว่า เป็นแม็กเดิมนะลูกค้าแต่สวย คือมันมารับกับตัวรถแล้ว แล้วก็ด้วยสีด้วยอะไรคือไม่ต้องเปลี่ยนละ สวยอยู่แล้ว สวยอยู่แล้วคันนี้บอกเลย แต่ถ้าลูกค้าบอกว่า ผมอยากเปลี่ยนแม็ก เปลี่ยนยาง เปลี่ยนให้ผมได้ไหมครับ บอกเลยว่าเราจัดให้นะ เราดูแลให้ลูกค้าเป็นพิเศษอยู่แล้วนะคะ บอกเลยเราดูแลให้ลูกค้าเป็นพิเศษอยู่แล้ว